สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับพ่อนะครับก็ซื้อของเล่นใหม่มาให้น้องภูมิอีกแล้วนะครับเป็นรถแม็คโครนะครับแบบนั่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแม็คโครคันใหญ่สำหรับเด็กเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับเหมือนจะมีเสียงที่กดได้ด้วยนะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็สามารถยกตักได้นะครับ นั่งได้แล้วก็บังคับไปเลยนะครับอืมอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเอาไปให้น้องภูมินะครับ ดูว่าน้องภูมิจะดีใจแค่ไหนนะครับมาเห็นโลคันนี้ โอเค มาดูรอบๆกันก่อน นี่ครับโอ้โหล้อก็สีเหลืองนะครับแจ่มเลยนะครับ หมุน หมุนหมุน หมุน หมุน โอ้ เอ้ยรถใหม่ใครวะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โห รถใหม่น้องภูมิครับโอ้ยน้องภูมินะครับขึ้นไปนั่งบนรถแม็คโครแล้วครับโอ้โห แม่หมุนให้ดูครับมันหมุนได้รอบอย่างนี้เลยนะครับแม็คโครคันนี้นะครับโอ้โหหมุนได้รอบแบบนี้เลยนะ นี่โอเคเจ้าของรถมาแล้วขอขึ้นรถอีกทีนึงครับเอาแล้วครับ โอเคครับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงครับ
ตักแม่
อ้าว ตักที่ตักชนแม่ไปแล้วครับตอนนี้ ตักชนแม่ไปแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวโดนค้างแม่เป็นลมนะครับ เอ้ย อ๋อมีแต่ด้วยนะครับ อ่า
I do.
โอ้โหโคตรเท่เลยครับตอนนี้น้องภูมิโอ้โห อันนั้นมันป้ายราคาครับลูกป้ายราคาไม่ต้องไปสนใจมันลูก นี่ เออพ่อถ่ายเนี่ยโอ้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 ไปแล้วครับน้องภูมิไปแล้วครับไปแล้ว รถแมคโครยักษ์ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เออ โอ้โห
มีเสียงด้วย
ครับมีอ๋อหันหลังหันข้างหันข้างหันข้างปิ้วปิ้ว มันหันได้ด้วยอ่ามาตกตรงนี้นะเออยกยกยก ปิ้ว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  อ้าวที่ตักลงไปลึกจังแล้วอ้าวยกขึ้นก่อนครับประมูลแล้ว ไปแล้วครับรถไปแล้วครับ ปิ้ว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  อ้าวตอนนี้เหมือนล้อจะไม่ค่อยดีครับน้องภูมิมาเช็คครับมาเช็คมาซ่อมดูครับว่าเป็นยังไงครับอ้าวซ่อมเสร็จแล้วครับขึ้นอย่างเดิมดีกว่าครับตอนนี้ขึ้นได้ด้วยครับนี่ครับโอ้โห เจ๋งมากครับ ขึ้นยังไงครับอ้าวขึ้นอย่างนั้นแล้วจะเล่นยังไงครับอ้าว บีบแต่ก่อนครับอ่ะเอาขึ้นไปทั้งสองขาแล้วแม่ต้องจับไปนะไม่นั่นหัวทิ่มครับเอาจะนั่งไงเอาหันหน้ากลับมาขึ้นถูกจนได้ครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหมันไม่ได้ขึ้นผิดครับโอ้โห โอ้ไปแล้วครับ นี่ครับดันแล้วอึ๊บอึ๊บโอ้ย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 ที่ตักมันจมไปแล้วข้างหน้าไปแล้ว ดันล้อเหรอได้ด้วยเหรอโอ้โหนี่ครับน้องภูมิเล่นดันล้อครับเล่นไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ แม่แม่แม่ ให้แม่ทำอะไร ให้พ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ไง นี่ครับโอ้โหดูครับน้องภูมิใช้เทคนิคในการดันครับเนื่องจากตีนไม่ถึงพื้นครับก็เลยเอาดันล้อครับดูครับนี่ <laughs> โอ้ทำได้ครับมีความภาคภูมิใจครับ โอ้โหนี่ครับอันนี้ชี้มาที่รถคันเก่านะครับนี่ครับลงแล้วครับลงได้แล้วครับโอเค สำหรับคลิปนี้การรีวิวรถแม็คโครใหม่ของน้องภูมิก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ